กราบขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ วันนี้เราก็จะมาทดลอง Mod แสงนะครับ ก็เดี๋ยวผม Mod แสงก็จะ เอาลิงก์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ โอ้โหเข้ามา ผมจะเอาลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอ้เข้ามาน่าสนจริงๆเลย นะครับ เฮ้ย ดูจากที่ไกลแล้ว โอ้ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะ เป็นภาพเคลื่อนไหวดูจับจากต้นไม้ ภาพเคลื่อนไหว ต้นไม้เคลื่อนไหวแบบนี้ธรรมชาติดี ผมอาจจะแหลกสักหน่อยนะเพราะแล้วแต่เครื่องนะเพราะอัดคลิปมันก็จะแหลกแบบนี้นะ แต่แล้วแต่เครื่องครับเครื่องไหนเร็วก็ จะไม่แหลกนะเครื่องไหนช้าก็จะแหลก นะ แหลกเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูแสงใต้น้ำมาเลย ทดสอบแสง เฮ้ยใช้ได้เลยอะ สามารถใช้ใต้น้ำนะ สร้างบ้านใต้น้ำไปเลย นอ อย่างโหด พอแล้วพอแล้ว ใช้ได้ เราลงไปใต้น้ำดู ก็จะเป็นแบบนี้ จะมีแบบ กดวิ่งใต้น้ำกด2ตัวชื่อ วิ่งไปเลยครับ โอเคครับวันนี้สำหรับวันนี้ยังไม่จบ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ผมบอกแล้วว่าลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ครับกดนี่คือสมมติอันนี้คือลิงก์นะแต่ผมใส่ในข้อความนะเพราะว่า มันไม่มีให้ผมโหลดผมก็เลยคัดลอกมาที่ข้อความเนาะ คุณเจอลิงก์ใต้ YouTube ของผมใช่ไหม กดเข้าไปครับ กดเข้าไป กดกลับครับ เดี๋ยวมันมีเนี่ย คุณก็ รอสัก5 นาทีแล้วกดไป5 นาที รอ ดาวน์โหลดอะไรวะเนี่ย ไม่ต้องไปเก็บนะไม่รู้มันคืออะไร แป๊บหนึ่งรอสักครู่นะครับ เป็นแล้วเนี่ย กดเปิดใหม่ละ เฮ้ยมันกดออกไหมเนี่ย รอ กรุณารอ เนี่ยมันจะเป็นหน้าตานี้ครับ ให้คุณกดดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดเข้าไป กดตรงนี้ครับ สีเขียวนะผมกดไปแล้ว รอครับ ก็ทำการติดตั้งอะไรพวกนี้แต่ผมติดตั้งไปแล้วนะ มันก็จะขึ้นว่าใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่จริงมันจะขึ้นติดตั้งเลยครับ ติดตั้งปุ๊บก็เล่นได้เลยครับ กดเข้าไปเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย